Now that you've been tagged with red notices, you become the world's most wanted criminals. And I'm the only one who can bring you in.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่างแรกเลยผมต้องขออภัยด้วยที่ทางผมห่างหายไปนาน และวันนี้ผมจะมาแนะนำภาพยนตร์ 6 เรื่องที่นำแสดงโดย The Rock นะครับ จะมีเรื่องอะไรบ้างไปรับชมกัน เรื่องที่ 1 Hercules ภาพยนตร์ปี 2014 เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นผจญภัย เรื่องราวของเฮอร์คิวลิสบุตรชายของเทพซุสผู้ยิ่งใหญ่ เขายังคงต้องถูกหลอกหลอนจากตราบาปที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาเมื่อครั้งแต่อดีต เขาจึงต้องเดินทางพร้อมสหายไปทั่วอาณาจักรกรีกเพื่อเป็นนักรบรับจ้างทำงานแลกกับเงินทอง และจากความสำเร็จของงานที่เขาทำ ทำให้เขามีชื่อเสียงจนเป็นตำนานกล่าวขานโจษจันแก่คนทั่วทั้งแผ่นดิน จนกระทั่งได้พบกับกษัตริย์แห่งเทส ซึ่งได้ว่าจ้างเขาให้ฝึกฝนกองทัพเพื่อรับศึกครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปไปหารับชมได้เลยนะครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนน IMDb ไป 6.0 เรื่องที่ 2 Skyscraper ระห่ำตึกเสียดฟ้า ภาพยนตร์ปี 2018 เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นระทึกขวัญ วิล ซอเยอร์ อดีตหัวหน้าทีมช่วยชีวิตตัวประกัน FBI และอดีตทหารผ่านศึก ซึ่งปัจจุบันเขารับงานประเมินความปลอดภัยให้กับตึกลาฟ้า เขามารับงานในจีนและเผชิญกับเหตุการณ์ตึกที่สูงที่สุดและปลอดภัยที่สุดเกิดเพลิงไหม้ และเขาถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนวางเพลิง วิลต้องค้นหาว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และต้องกอบกู้ชื่อเสียงของเขาคืนมา และเขายังต้องช่วยเหลือครอบครัวที่ติดอยู่ในตึกนั้น วิลจะช่วยเหลือครอบครัวของเขาได้หรือไม่ อย่าลืมหาเรื่องนี้มารับชมกันนะครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนน IMDb ไป 5.8 เรื่องที่ 3 Rampage ใหญ่ชนยักษ์ ภาพยนตร์ปี 2018 เรื่องราวของนักวานรวิทยาดาวิดโอโคเย ชายผู้ที่หลบเลี่ยงห่างไกลจากผู้คน เขามีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับจอร์จกอริลลาหลังเงินที่เฉลียวฉลาดยิ่งกว่ากอริลลาทั่วไป ที่เขาเป็นผู้เลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิด แต่แล้วยีนแห่งความโหดร้ายในร่างมาได้เกิดกลายพันธุ์และเปลี่ยนกอริลลาแสนสุภาพตัวนี้ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่โหดร้าย และทุกสิ่งเลวร้ายยิ่งขึ้นเมื่อได้มีการค้นพบว่าแท้จริงแล้วยังมีสัตว์อื่นอีกมากมายที่เกิดการกลายพันธุ์เช่นเดียวกัน พวกมันกลายเป็นนักล่าที่อยู่เหนือทุกชีวิตและมุ่งหน้าสู่อเมริกาเหนือ ทำลายทุกสิ่งที่ขวางทางของพวกมัน กลุ่มของโอโคเยต้องปกป้องแอนติโดตต่อสู้กับอุปสรรคขวากหนามและปัญหามากมายที่มาเยือนอย่างไม่ซ้ำ ไม่เพียงเพื่อหยุดยั้งจุดจบของโลก ทว่าเพื่อช่วยสิ่งมีชีวิตที่น่าหวาดหวั่นที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อนของเขา โอโคเยจะช่วยเพื่อนของเขาได้หรือไม่ ไปหารับชมต่อได้เลยนะครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนน IMDb ไป 6.1 เรื่องที่ 4 Faster ฝังแค้นแรงระห่ำนรก ภาพยนตร์ปี 2010 เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นระทึกขวัญ หลังจากที่ติดคุกมา 10 ปี นักซิ่งหรือ The Rock ก็มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือการล้างแค้นให้กับน้องชาย ที่ถูกฆ่าตายระหว่างแผนการปล้นที่ล้มเหลวจนเป็นเหตุให้เขาต้องลงเอยในซังเต๊แบบนี้ บัดนี้เมื่อเขาได้รับการปล่อยตัวให้เป็นอิสระ พร้อมด้วยจุดมุ่งหมายที่แสนอันตราย ในที่สุดเขาก็จะได้เดินหน้าปฏิบัติภารกิจที่รอคอย เพียงแต่ก็มีชายสองคนติดตามเขาชนิดไม่ให้คลาดสายตา การล้างแค้นครั้งนี้จะลงเอยเช่นไร อย่าลืมไปหารับชมต่อได้เลยนะครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนน IMDb ไป 6.4 เรื่องที่ 5 Jungle Cruise ผจญภัยล่องป่ามหัศจรรย์ ภาพยนตร์ปี 2021 เป็นภาพยนตร์แนวผจญภัยแฟนตาซี ดร.ลิลลี่ ฮับตัน นักสำรวจผู้กล้าหาญ เดินทางจากลอนดอนสู่ป่าอเมซอน พร้อมทั้งว่าจ้างกัปตันแฟรงค์ บลูฟผู้ปราดเปรื่องให้เป็นผู้นำทางในการล่องแม่น้ำโดยเรือคู่ใจของเขา ที่แม้สภาพจะโคลงเคลงแต่ก็ยังดูดี ลิลลี่มีความมุ่งมั่นที่จะตามหาต้นไม้ในตำนานที่มีความสามารถในการรักษา เพื่อนำพลังนี้มาใช้พัฒนาการแพทย์ ในการผจญภัยครั้งนี้ ทั้งสองจะต้องเผชิญกับอันตรายที่ไม่คาดฝันจากสิ่งลี้ลับ สิ่งเหนือธรรมชาติ และสิ่งล่อลวงอันสวยงามในป่านี้ แต่ยิ่งเข้าใกล้ความลับของต้นไม้ในตำนานเท่าไหร่ ทั้งลิลลี่และแฟรงค์ต่างวางเงินเดิมพันสูงขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับชะตาของมนุษย์ที่อาจจะสั่นคลอน ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนน IMDb ไป 6.6 มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องที่ 6 Red Notice ภาพยนตร์ปี 2021 เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้ หมายแดง เป็นหมายที่ออกโดยตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลเพื่อออกไล่ล่าและจับกุมอาชญากร ที่ทั่วโลกต้องการตัวมากที่สุด แต่เมื่อปฏิบัติการปล้นสุดระทึกทำให้นักวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากรมือฉมังของ FBI ต้องโคจรมาพบกับสองมหาโจรที่เป็นคู่แค้นกัน ก็รับรองได้ว่าจะต้องระห่ำแบบเหนือทุกความคาดหมาย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปสามารถไปหาดูได้เลยนะครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนน IMDb ไป 6.4 เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพยนตร์ทั้ง 6 เรื่องที่นำแสดงโดย The Rock หากคลิปนี้ผมพูดชื่อหนังผิดหรือข้อมูลผิดพลาด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อยากให้ผมปรับปรุงตรงไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้เลย หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย